ยวเลยอะ
แต่พี่
เอาละขอให้โชคดีเจอกัน
เจอกัน
เจอกัน เยส พี่แอบมองผมทำไม นี่คือทุกคนมาดูผมทำ quest แบบงงๆ What the hell เอาละเจอกัน เจอคนตายป่ะ น้องแพทตายหน้าห้องกอง
จานฟุก
ต่อล่าเลย พี่ฆ่าเสร็จลงท่อเลยใช่ไหมพี่ฟุก
จานฟุกโดดท่ออยู่ห้องไฟ
ไม่มีหลักฐาน
ชื่อแดงจริงจานฟุกชื่อแดงจริง
พี่ฟุก นี่พี่หลอกฆ่าไปที่ห้องอะไรอ่ะ
พยาบาล เลยครับ
ชื่อแดงจริงผมบอกเลยจานฟุกชื่อ
เต้เจอศพที่ไหนเต้เจอศพที่ไหน
ทั้งหมดคุณฟุกทำไมผมไม่ฆ่า
เดี๋ยวก่อน
ประเด็นคือผม
ไม่ต้องสืบกันแล้ว
ใจเย็นใจเย็นคิดก่อนอย่าหลงคารมพี่ขอร้อง
ไม่ พี่ฟังผมกับพี่กายนะคือผมยืนรอยืนซ้อนตัวกับพี่กายอยู่รอเปิดไฟสักพักเอ๊ะฝาท่อเปิดผมกับพี่กาย
ฝาท่อเปิดเดินไปดู
เดินออกมา
เฮียนี่ไม่ใช่นะ
ผมนึกจานฟุกออกเลยจานฟุกคงบอกว่าชิบหายแล้ว
โอ้โห
อย่าใส่
พี่ถามจริงพี่แต่งนิทานปะเนี่ย
เอ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณฟุกจะเป็นคนแบบนี้
ผมเป็นคนเจอศพ
ถ้าคุณเอกจะไว้ใจใครสักคนหนึ่ง
ผมเป็นคนเจอศพเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ไว้ใจผมเถอะ
ศพ
คือผมเป็นคนเจอศพเว้ยทีเนี้ยคือผมอ่ะเดินมาจากข้างบนห้อง med bay เว้ยแล้วจะลงมาห้องกล้องแล้วศพแพตตี้ศพน้องแพทอยู่หน้าห้องกล้องทีเนี้ยผมเห็นพี่ฟุกออกลงท่อจากห้องกล้องไปโผล่ห้องไฟอย่างที่นี่เชื่อมกันเลยอันนี้เชื่อมกันเลย
โอ้โห
อันนี้เชื่อมเลยมัน
อันนี้การ์ตูนเล่มระบาดเลยนะเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ประเด็นคือพี่ฟุกไม่ได้โดดรอบเดียวพี่เห็นเหมือนพี่ป้าป่าท่อมันเปิดปิด กูถึงกับเดินไปดูใครวะ
มันปิงหรือเปล่าคุณฟุก
คุณเอกผมขอถามเหตุผลเราจะกระโดดท่อทำไม2 ถึง 3 รอบ
สองคนนี้กดช้า
พยาน
แล้วทำไมต้องหาพยานพี่เอก
พี่เอกก็ภูมิให้พี่ฟุกด้วยพี่เอกช่วยพี่ฟุกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่คุณฟุกผมภูมิให้คุณฟุกคุณฟุกไม่ฆ่าผม
ผมรักคุณเอกเราจะอยู่ด้วยกัน คุณเอกผมโดนใส่ร้าย
คุณฟุก
ผมโดนใส่ร้าย
เอาเดี๋ยวพี่เอก
เออแล้วพี่เจมทำไม
เจม
ช้าเจมหมด
เจมส์ว่าเดี๋ยวอะ เอาละกัน
พี่ฟุกโดนขนเกินกุนวะ แกฆ่าพี่เอกไม่ได้หรอกนะ
What
น้องพี
หนึ่งในสามคนนะหนึ่งในสาม
น้องพี มันมี4คน อีแมตเตอร์เมื่อกี้มันมี4คน
มันเป็น4คนไงก็พี่ตายไป1ใช่ไหมมันก็ต้องเหลือ3ก็เลยบอก1ใน3คนนั้นแหละเพราะพี่ผมดูกล้อง
ถูกต้อง
พี่เอกมันอาจจะมีการแหลกนิดนึงแต่มุมมองผมมันเราห่างกันมากเลย
คือมุมมองผมเห็นพี่เอกโดดผ่านไอ้ก้า
มุมมองพี่เห็นน้องพีโดดผ่านไอ้ก้า
คือผมอะ
พอคอนโซลเสร็จแล้วเดินซ้ายกลับมาคือเดินผ่านเลย
พี่ก็เลยปาดคอซะเลย
กูก็เลยปาดอะไรเนี่ย
คือผมลากยานเสร็จ
แจ้งซะเลย
พี่เอก
โดนผมเดินออกมา
เองเหรอที่กระโดด
คือไข่น้องไก่
พี่เต้ยืนไกลมากเมื่อกี้พี่เต้ไม่น่าจะเป็นคนฆ่า
ในมุมนั้นพี่เห็นพี่เอกแล้วปิงแบบสุดยอดเลย
แล้วพี่ไม่สามารถเห็นได้
งั้นมีใครมี quest สแกนไหม
คือไม่เพราะว่า
ไม่ต้องสแกนแล้วพี่ไม่ต้องสแกนแล้วพี่ไม่ได้ฆ่าแน่นอน
มีคนเชื่อผมครับผมพี่ผมพ่อใครเชื่อเรา
ทุกคนต้องเชื่อผมไม่งั้นมันจะเปล่าประโยชน์
พี่เอกกระโดด
พี่เลยพักฆ่าซะเลย
ประโยชน์จริงๆ
เลยฆ่าซะเลย
พี่เจมส์เดี๋ยวอะไรเนี่ยพี่เจมส์
ลาก่อน
ทำไมผมอะ
ลาก่อน
พี่ตะโกนว่าอะไรพี่จำได้ไหมพี่ฟุก
จำไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้ว
ฝาท่อเปิด
พลาดจริงๆแหละคือ
ฝา
ตื่นเต้นอะพูดสารภาพเลยแล้วกันที่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เฮ้ยทำไมคุณฟุกชื่อแดงอะ
ฝาท่อ ไกล กูรอคนที่อยู่ในท่อเดียว
ผมรู้ละ
เจอศพน้องพีอยู่ตรงห้องไฟ
เอฟจะบอกอะไร
เดี๋ยวเอฟกด
เขาอยู่กันในคาเฟ่
อยู่กันหมดเลยนะพี่7 คนเลยนะ
แต่กูไม่ได้ฆ่ากูเดินมาจากซ้ายบน
ใช่
ซ้ายบนแล้วทำไมผมไม่เห็นพี่เอฟเลยผมดูกล้องอยู่นะ
พี่เดินมาคนแรก
ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยดูคลิป
เดินไปไหนแล้วไม่มีคนปิดประตูพอเข้าห้องไปเจอ
ก็เลยฆ่าซะเลย
ก็เลยฆ่าแล้วรีบ
ไม่ได้เป็น
เกมที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ได้แค้น
ใส่ร้ายน้องพีไม่ได้อะ
ผมไม่ได้
ฆ่าในเกมนี้
แล้วผมไม่ได้ใส่ร้ายน้องพีผมเขาเชื่อน้องพี ผมเป็นคนอารมณ์ดี
เลยฆ่าซะเลยคนอารมณ์ดี
ใส่นัวผมไม่ได้ฆ่านี่เจอศพใส่นัว
กายบอกกายอยู่ห้องกล้องอ่ะทำไมไปไวจังวะ
คือเอา
เดินมาจากสายล่าง
ง่ายๆนี่เกมที่แล้ว
มาจากซ้ายบน
ใครเกิดสายล่าง
ถ้าดู
ไม่คือผมเดินแล้วผมลงมาเลย
เอาจริงผมบอก
ทำไมพี่เอสทำไม
มีน้องพีกับกายอยู่ด้วยกันไงในคลิปอ่ะแสดงว่ากายอาจจะต้องรู้ว่าให้พีมต้องไปดูจุดเดิมแล้วเราไปฆ่าก่อนแล้วไปห้อง
ไม่ใช่ผมไม่ได้เข้าห้องไปเลยนะผมเดินแยกเลยน้องพี่เข้าไปยืนอยู่ที่เดิมแต่ว่าผมมาดูห้องกล้องจริงๆ
พี่ฟุกก็เลยเปิดท่อขึ้นมาฆ่าซะเลย
แล้วก็เสร็จน้องแพทเลยนะ
แล้วก็มุดท่อ
น้องพี่ตายฟรีเลยเนี่ย
ทำไมพี่เอสถึงชอบเอาเกมที่แล้วมาปน
อันนี้โหวตใครอันนี้โหวตใคร
ไอเอสกูฆ่าซะเลย
ที่เป็น
เอามีดแทงก็ให้
รู้ตำแหน่งไง
ขาวบริสุทธิ์
ตำแหน่งว่าแบบเฮ้ย
ไม่ใช่ผีแน่นอน
พีจะไปแน่อะไร
ก็เลยทำไมพี่เอสก็เลยทำไม
ต้องเป็นคนที่รู้ดิ
ก็เลยฆ่าเอง
ก็เลยมุดท่อมาฆ่าแบบพี่
รู้เลยว่าเจมคอนเนอร์
แต่ว่าถ้าพี่วิ่งมาจากซ้ายมันทำไม
เจมคอนเนอร์แน่นอน
กันนะ
เจมแน่นอน
3 4 6 7 8 9 10
แล้วก็เปิด
เจมแน่นอน
คนที่โกหกยังไง
ว่ะ
พี่เอสขอโทษด้วยนะพี่อะรู้เยอะเกินไป พี่เอสไม่รู้เหรอวะพี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้เจคุณรอดเหรอเนี่ย พี่คุณรอดเหรอเนี่ย พี่ อาจารย์ พี่
พี่เห็นอะไรเหรอ
พี่ทำอะไรหน้าจอพี่เอสพี่ฆ่าน้องพีมาก่อนเหรอ
พี่เอส
ตรงไหน
เดี๋ยวก่อนนะคือ
พี่อยู่ที่ไหนพี่อยู่ที่ไหน
อ่ะพี่อยู่ห้องไฟตลอดเวลาพี่เห็นเต้ถูกไหมเต้กำลังรอซ่อมแผงไฟอยู่เสร็จปุ๊บพอพี่เห็นปุ๊บพี่ก็ไปทำ quest ด้านบนทำปังย่าเสร็จแล้วพี่มาโหลดไฟล์
ยืนนานมากเลยนะ
พี่มาโหลดไฟล์แล้วพี่โหลดไม่เสร็จเพราะว่าอะไร
พี่ก็เลยลงท่อซะเลยแล้วก็จะมาปาดคอแต่ผมไม่หนีได้
พี่เป็นคนบริสุทธิ์
ไม่มีใครสนใจเลยเหรอว่าพี่เอกตายอยู่นะครับ
ใช่คือไม่พี่คือเอาง่ายๆเมื่อกี้พี่กำลังทำ quest อยู่ ทำ quest อยู่เสร็จปุ๊บอ่ะแล้วไฟมันดับพี่เลยออกมาปุ๊บพี่เห็นเต้กับก้าวอยู่ใกล้ๆพี่เลยคิดว่าเฮ้ยสองคนนี้น่าจะแอบฆ่าตอนพี่ทำ quest แน่ปุ๊บ
ปาดเขาให้
ก็
เลยฆ่าซะเลย
quest ยังไม่ได้ฆ่าไม่เกี่ยวกับเอกนี่ก็เลยปิด quest แล้วก็มาทำต่ออ่ะถ้าไม่เชื่อพี่มาที่เดิมได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูแล้ว tag จะขึ้นน้องแพทว่าเลยเจอตรงไหน
เดี๋ยวแล้วพอเต้เดินไปก็
ต้องไฟ
จะหมดเวลาอยู่แล้ว
ไม่คือผมกำลังคิดว่า เมื่อกี้ตอนที่ไฟดับอ่ะผมเจอพี่เจม
เจอหน้าห้องไฟก็ไอ้เต้เดินออกแล้วไอ้เต้ดูแผงไฟ
เดินกลับมาด้วยกันแต่คือผมไม่คิดว่า ไม่รู้อ่ะเพราะว่าพี่เจมส์เดินเข้ามา น่าจะมาเจอกับผมตรงห้องนั้นคือผมเห็นไฟดับผมก็ยืนรอเลยไม่กล้าเดินไปไหนแล้ว
รอปาดปะ
รอปาดใช่อะไรของพี่เนี่ย
ไปแล้ว
พี่ได้มุดท่อเปล่าเมื่อกี้ผมก็กล้ายืนดูพี่อยู่
แต่
ไอเต้มันอยู่
ผมสงสัยพี่
ถ้าสงสัยพี่ทำ quest ให้
ผมอยู่แผงไฟตลอดเวลาผมพูดแค่นี้ผมอยู่แผงไฟตลอดเวลา
ไปรุ่น
ไม่พี่เป็นคนบริสุทธิ์จริงๆ
แล้วไม่มีใครเจอศพพี่
เอส
ก็แพทเจอไง
แต่พี่อยู่หน้าท่อเลยนะพี่อยู่หน้าท่อเลย
โอ้โหไม่มีแล้วโอ้โหบริสุทธิ์แล้วเรียบร้อยจริง
ๆปาดเจอกัน
ปาด
ผลเล่นแล้วจะไปใครเป็นนัววะ
เลย
ผมใครนัวพี่เอสเมื่อกี้เป็นผมว่าพี่เอสไม่ได้ทำอะไรผมอยู่
อ้าว
อ้าว
อ้าวแล้วไปบอกพี่เอสเป็น
แล้วพี่เต้
พี่เต้นั่นแหละ
กูพูดเล่นนะคิวเลย เราคนเข้ามากายเราคนเข้ามา
Finish him.
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเพียเป็นคนโดน คือเพียพูดถูกเลยว่าผมไม่ตายฟรีจริงเพียตายกับผมด้วยแบบงง
บอกแล้วกาย
ว่าอยู่แล้ว
พี่เอสอันนี้ผมถามพี่หน่อยนะ
คือบอกความจริงทุกอย่างไม่มีคนฟังตั้งแต่ศพแรก
พี่เอางี้พี่เอสคือพี่ไม่เห็นผมลงท่อต่อหน้าพี่เหรอคือผมลงท่อคุณตีนพี่ตรงที่พี่ยืนนำ quest อะ
มาพี่ดำจะเห็นได้ไงวะ
ผมมุดท่อปุ้งปังปุ้งปัง
เอาละเจอกัน
เดินเตะกระบะทรายองโอ้ my god เจ็บอะเมื่อกี้ได้ยินปะเจ็บนิ้วก้อยมากเลยอะเดินเตะกระบะทรายองอะอ๋อนิ้วก้อยแทบปิว นี่ผมกำลังเจ็บนิ้วก้อยอยู่เนี่ยคือเล่นไปเจ็บนิ้วก้อยไป เดินเตะกระบะทรายลูกสาวไม่นะ องค์วางยาป๊าป๊าเหรอจะให้ป๊าป๊ามาเตะเสียงดังมาก
แพ้ อยู่ไปเลย
ศพอยู่ไหนนะศพอยู่ไหนนะไอ้ก้าศพอยู่ไหนนะ
อะไรนะ แกพูดว่าอะไรนะ
ก้าศพอยู่ไหนนะ
ก็ต้องเป็นก้าแล้วแหละ
ห้องไฟ
กล้าเป็นคนที่ซ่อมไฟในทุกๆตา
ห้องไฟมีแค่3ใครบ้างอ่ะ
อยู่ห้องพยาบาลบ้าง3คนพี่
ผมมีข้อมูลบอกให้เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวบอกให้
น้องพี่เฉลยมาเลยพี่ตื่นเต้น
คือผมหลอกว่า AFK ผมเห็นพี่กายเดินกับแพตตี้ และพี่โอเต้พี่เจมส์ก็ทำเป็น AFK กับผมยืนจ้องตาอยู่ใครใจแข็ง
ไม่พี่ไม่ได้ทำเป็น AFK พี่ ไปหยิบยามากิน
คือกู AFK จริงเมื่อกี้
ใช่เหรอ
พี่ AFK จริง
ผมยืนจ้องตาอยู่
รู้ได้ไงว่า3 คน
ก็ดูห้องแอดมินดิ
แต่พี่ไม่เห็นน้องพีนะแต่มุมกล้องน้องพีเห็นพี่ได้ไงวะ
ผมเดินมาดูพี่ไง
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
เอ๊
ไม่ผมเดินมาดู
เมื่อกี้อยู่จากอ่ะก่อนไฟดับเนี่ยอยู่บนมุมขวาเยอะมากแล้วก็มาคาเฟ่เสร็จปุ๊บมี3คน
คาเฟ่
เดินผ่านตัดมาห้องไฟ
คาเฟ่เรียลงอาหาร
อันนี้ศพอยู่ไหน
คาเฟ่
อันนี้อยู่ไหน
อยู่ทางขวา
เออนั่นแหละขวาศพอยู่ไหนนะ
ขวา
อ้าวลุงบอกห้องไฟ
เมื่อกี้บอกห้องไฟ
เฮ้ยโอ้โหพี่ฟุกอะไรของพี่ฟุกเนี่ย
เลย
โอ้โหพี่ฟุก
หรือเปล่า
พี่ฟุกมีพิรุธที่สุดเลยเมื่อกี้
เต้เต้เบาเบาเต้เบา ผมบอกเลยว่าตอนนี้ปาเต้ทำ quest ไม่ขึ้นครับ
เจอคาเฟ่คาเฟ่ไปเรียบร้อยเลย
พี่ฟุกพยายามจะฆ่าผมเมื่อกี้
skip นะ
ปาเต้ทำ quest ไม่ขึ้นครับ
ชัวร์อะไรอย่างนี้ชัวร์เลย
แต่น้องแพททำไมไม่ทำ quest น้องแพท
พอจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนร้ายว่ะ
ศพอยู่ไหนนะสรุปแล้ว
พอจะรู้แล้ว
พี่ฟุกพยายามจะฆ่าผมผมเลยไม่ได้ทำ quest เลย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ไม่แกเป็นพี่ฟุกวะไม่นะมินเนี่ยน
อย่านวลพี่จันฟุก
เจอกัน
ฝากด้วยเอส
เฮ้ยไม่ใช่
พี่จันฟุก มินเนี่ยนตาย
โอ้โหสองศพเลยสองศพเลย เอาง่ายๆนะตอนแรกพี่ดูกล้องอยู่เว้ย
อันนี้พี่กำลังจะเล่าให้ผมกับก้าฟังใช่ไหม
ใช่พี่เล่าให้ก้ากับเต้ฟังเลย
เป็นไงพี่
ว่าอะไรรู้ไหม คือตอนแรกอ่ะพี่ดูกล้องเว้ยแล้วกดไปยาวๆเลยนะ กดไปยาวๆเลยแล้วพอมันมีเสียงดังตืด ตืด พี่ก็เลยพี่ไม่ได้แก้พี่ดูว่าใครไปแก้บ้างแล้วก็บอกว่าพี่เจออะไรรู้ป่ะ
เฮ้ย
พี่เจอโปเต้เว้ยเดินไปแก้ขวาบนแต่แล้วไงรู้ป่ะ
ผมนั่นผมพี่นั่นผม
สีมันคล้ายๆกันพี่เลยงงนิดนึงแต่คือไฟมันดับพี่ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแต่ทีนี้ แล้วกล้าเดินกลับมาเว้ยกล้าเดินกลับมาใช่ไหม เสร็จแล้ว มาที่ห้องไอ้ห้องกล้องนี่แหละเสร็จแล้วเต้ไม่เดินมาเว้ยเต้ไปมุดท่อ มุดท่อเสร็จแล้ว warp มาที่ห้อง med bay med bay เสร็จมาห้องกล้องแล้วฆ่าเจมอยู่หน้ากล้องเว้ย ฆ่าเจมที่อยู่หน้าเพราะว่าพี่ดูกล้องอยู่แต่พี่ไม่ได้ออกไปเลยเพราะพี่มั่นใจว่าพี่คนดีผีคุ้ม ใช่ไหมกล้าต้องเชื่อพี่นะเพราะว่ากล้าอยู่กับพี่ตั้งหลายรอบพี่ไม่ฆ่ากล้าเลยเว้ยเพราะอะไรเพราะพี่ฆ่าไม่ได้ พี่ไม่เคยฆ่ากล้ากล้าดูปากพี่ พี่อยู่กับกล้าเสมอมาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาว่ะพี่ฟุกเป็นละ
เอาว่ะเจอกัน
ฟุกชื่อสีแดง
แง้ว แง้ว Empty คลัน Empty ชูเต้ชูเต้ Empty ชูเต้ชูเต้ภาษาอะไรวะ Starbright Steering Name Area
ครับสวัสดีพี่ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
กูโหวต
ใส่เลขเกือบเสร็จแล้วก็
คือกล้าอยู่กับผมข้างล่าง
ไม่พี่บุ๊กไม่
ล่างขวาแล้วก็
ดูท่อเราจะเสร็จแล้วเมื่อกี้
อันนี้ใครตาย
จานฟุกมั่ว
เอ้าน้องพี่ตายแล้วเหรอ
กล้ามุดท่อล่างขวาไปโผล่ห้องกดผมสาบานผมเห็น
ผมยังไม่ได้ใส่ร้ายพี่เลยนะเนี่ย
คือพี่เห็นกล้ามุดท่อไป
พี่ฟุกพูดมามีเหตุผลพี่ฟุก
การฟุก
ใส่นัวเหรอ
ไม่เห็นเจอใครมุดเลย
กล้ามุด
จานฟุกใส่นัวเนี่ย
พี่ฟุกพูดมามีเหตุผล
ล่างแล้วผมจะทำ quest ซึ่งไอ้ quest อัพโหลดนี่แม่งนานมากแต่พี่บุ๊กแบบยืนเหมือนยืน
ขวาล่างเป็น quest โซล่าเซลล์แล้วก็มีท่อเล็กๆกล้ามุดท่ออันนั้น
เออว่ะก็จริงโซล่าเซลล์
ทำไมผมไม่ฆ่าพี่ก่อนมุดล่ะพี่บุ๊ก
เพราะกล้าจะปั่นไงกล้าจะมากด report แล้วฮัลโหลให้พี่ร้อนลุ่ม เคลื่อนที่มวลสารไปได้ยังไง
จานฟุกกำลังนัวอย่าให้จานฟุกได้ครอบคลุมสมองเราไอ้ก้า
เอา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตายกูบอกเลย
ลงท่อตรงนี้เหรอลงท่อแล้วไปกดตุ่ม ก็ตาแรกผมรอดได้ไงวะลงท่อแล้วรอดได้ไงวะ พี่เอสน่าจะเชื่อได้ ไปดูห้องไฟกันพี่เอส พี่ยังเป็นคนอยู่ โอเค ตีปังหน่อย เออ มีสักหน่อยปะเนี่ย สักหน่อยปะเนี่ยสักหน่อยปะเนี่ย
ขนาดนั้นเหรอ จริง
อะไร
อะไร
เกินไปเกินไปเนี่ยบอกเลยเกินไป
มันเกินไปจานปุ๊บมันเกินไป
โอ้โห โกรธกันมาหรือเปล่าโกรธกันมาหรือเปล่า
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่ต้องสงสัยบวชไปเลยตามที่ใจเห็น
ไม่ต้องอะไรนะ
อันนี้คือ
อย่าสงสัยจะบวชใครก็บวชบวชไปเถอะ
F
บวชไปเถอะ
ตาไหล
เชี่ยอะไรวะ
F เขาอยู่ด้วยกันหมดเขาอยู่ด้วยกันหมดแต่มึงอะอยู่ไหนเอฟ
กูอยู่ห้อง กูดูแพทกับกายยืนอยู่ใกล้กัน
บอกเลย
พี่กายโหวตพี่เจมส์โหวตพี่เจมส์
ไม่ใครเป็นเนี่ย
ใครก็ได้กายโหวตไปเถอะ
พี่เจมอะไรเรา
กายโหวตไปเลยกายอยากโหวตใครก็โหวตไป
ก็ได้อะ
ใช่
อย่ามาดู
ก็ได้
กายโหวตใครก็โหวตไปเลยโอเค
เมื่อกี้ไฟไม่ได้ดับอยู่เหรอ
เมื่อกี้อะไรอยู่อะ เมื่อกี้ว่าไฟดับเหรอเมื่อกี้ ไอ้พี่ขาตา โคตรกาก หนี เนี่ย
แล้วก็มุดหนีแบบเนียนๆ
คือแล้วเห็นกัน 3-4 คนน่ะตรงนั้นน่ะที่แบบ
มันเกินไปอันนี้
แล้วแม่บอกว่าไฟไม่ได้ดับอยู่เหรอ
ไฟดับแต่มันติดแล้วพี่เจมส์มันไฟตกเขาเรียกว่าไฟกระชากตอนตะกี้ไฟมันกระชาก
เห็นคลิปแย่มากอันเนี้ย
เนียนนะไม่เนียนเหรอ
ติดบั๊กเลยกู
เนียนอยู่
ติดบั๊ก
เนียนอยู่
ยังจะมีหน้ามุดกลับพักไว้ใหม่
ติดบั๊กเลยไม่นะ
คนเขากำลังยืนเซฮายอยู่พี่เจมส์มุดเข้ากระโดดทีไม่กล้าเฉยเลย
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอน เย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ